สถานทูตรัสเซีย วอชิงตัน ดีซี อเมริกา เวลา 5 ทุ่มตรง อันดับแรกนะครับ ผมจะเรียงตามลำดับนะครับ จากภาคแรกนะครับ ผม JOHN WICK ก็คือ อย่างที่ทุกคนเคยดูกันมานะครับ ในภาคแรกเนี่ย JOHN WICK เขาจะเริ่มทำการ stealth ก่อนที่จะเข้าทำการ สถานเป้าหมายนะครับ เพื่อเป็นการดูศัตรูจำนวนศัตรูว่ามีกี่ตัวนะครับ ดูว่าศัตรูนั้นอันตรายแค่ไหน ผมจะทำตามนี้นะครับ ไปก่อนมือเปล่านะครับ มันอาจจะน่าเบื่อไปหน่อยแต่ว่านั่นแหละมันเป็นวิธีของ JOHN WICK นะครับ มา เขาต้องมีความมุ่งมั่น ตั้งใจ ยันเด็ดเดี่ยว นะครับ มาเฮ้ย headbutt แล้วก็ตัวนี้หนึ่งตัวครับจะกำมันซะเฮ้ย headbutt ไป ต่อไปแยกมา2ตัวโอเค มา ครับ สไตล์ JOHN WICK นะครับในภาคแรกนะ ไม่ต้องมาเห็นกูเฮ้ย ไม่ต้องมาเห็นกูเลยไม่ต้องมาเห็นกูเลย ต่อไปนะครับ จะสอนด้วยนะครับ ผมไม่ใช่ว่าผมจะ perfect เป็นซะทุกอย่างนะครับ ผมจะสอนด้วยว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย เกิดแตกแถวขึ้นมา ถ้าเกิดว่าทุน stealth แตกขึ้นมาเนี่ยคุณจะจัดการยังไงนะครับ ตามสไตล์ JOHN WICK โดยเขาเนี่ยจะถ้าเกิดว่าแผนแตกขึ้นมาเขาจะมีแผนรับรองเสมอครับ จะลองไปดูนะครับ อันนี้ เห็นไหม ถ้าเกิดว่าคุณวิ่งไปเนี่ยแล้วศัตรูมาเห็นเนี่ยนะครับ ให้ว่าคุณวิ่งหนีจากตรงนั้นทันทีเลยนะครับ เพื่อไม่ โดนล้อมได้นะครับศัตรูล้อมเห็นไหมคุณดูดิศัตรูล้อมหมดเลย เสร็จแล้วให้คุณเตรียมระเบิดไหมครับ เตรียมระเบิดผมมีระเบิดสปาสัมผัสไหมครับ ปาระเบิดใส่ครับเฮ้ยหยอกปาต้องให้จับไป ทีนี้เนี่ยตอนที่เราแตก stealth แตกเนี่ยครับพวกศัตรูมันจะรวมตัวกันเป็นกลุ่มใหญ่นะครับ ทีนี้เราก็สามารถปาระเบิดได้นะครับ เรามีระเบิดชุดหนึ่งครับเป็นระเบิดรีโมท รอครับ มันยังไม่รู้นะครับว่าเราย้ายตำแหน่งแล้วเพราะงั้นก็นี่เห็นไหมดูปาเขาให้เรียบร้อย ทีนี้ก็เหลือ6ตัวครับเห็นไหม6ตัว เห็นไหมลดจำนวนไปได้เยอะเลยครับ นี่ครับเป็นแผนง่ายๆเลยครับแผนง่ายๆที่เราจะทำการ จะแก้สถานการณ์ยังไงนะครับ โอเค ตอนนี้มันจะใช้ปืนไปก่อนนะครับเป็นปืน 57 โอเคมันน่าจะไปหมดละ มี3ตัวตรงนี้ ขอปิดไฟก่อนนะครับ เพื่อเป็นการเนียน ปิดไฟด้วย มันรู้ตำแหน่งไหม ไม่น่ารู้นะครับโอเคยิงไฟไป ไม่รู้ครับ เยี่ยมไปเลย ทีนี้เราก็ต้องอ้อมหลังไปครับเห็นไหมเราก็กลับสู่โหมด stealth เหมือนเดิมครับ ง่ายๆกับสบายๆผมบอกแล้วทีนี้เราก็ต้องรอให้ศัตรูมันแตกแถวนะครับ อย่างเช่นอย่างนี้ รอให้ศัตรูแตกแถวครับ รอครับรอมันเดินไป เย็บ ทีนี้เราก็ต้องยิงหน้าลบหลังครับยิงหน้าลบหลัง ยิงแม่งเลย หลบครับ ให้มันดูศพเพื่อนตัวมันเองครับเป็นการล่อ อีกรูปแบบหนึ่ง เห็นศพไหม ใช่มึงเห็นแล้วใช่ไหมเห็นแล้วใช่ไหมเฮ้ what's up dude สอกเข้าหลังหัวเขาให้ เรียบร้อยครับ ทีนี้อีก3ตัวนะครับ ถ้าให้ผมเดา มันน่าจะอยู่จุดที่เราเดินผ่านไปแล้วนะครับเมื่อกี้นี้เนี่ยเห็นไหมนั่นไงว่าละ กูว่าแล้วครับ มี2ตัวตรงนี้โอเค มาตรงไหนโอเคทางสะดวกครับ ยิงแม่งเลย แล้วก็อย่าลืมนะครับทำการยิงขามันด้วยนะครับยิงขาเพื่อเป็นการสกัดการเคลื่อนไหวของมัน ถือว่าเป็นเทคนิคที่ดีนะครับ ทีนี้ก็รอมาตรงนี้ แล้วฆ่ามันตรงนี้เฮ้ย what the fuck <laughs> ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรครับเราไปเริ่มใหม่ดีกว่า โอเคมีตรงนี้ครับหลบก่อนเฮ้ยจ่อ ระวังใส่ไม่ใช่มั้งครับโอเคตอนนี้มันไม่เป็นความสนใจครับไปเฮ้ยจ่อ เรียบร้อยครับเสร็จภารกิจ ง่ายนิดเดียวครับสบายๆบอกแล้ว บอกเลยว่านี่เป็นการ stealth ผสมบูล้างผลาญที่ลงตัวที่สุดแล้ว เรียกได้ว่าเทคนิค JOHN WICK นี้เป็นเทคนิคที่เราต้องนำมาใช้เยี่ยงอย่างนะครับ ใช้ในโหมดต่างๆได้เลยทุกเกมครับใช้ได้ทุกเกมเลย เพราะว่าผมเชื่อว่าทุกเกมต้องมีระเบิดให้ทุกเกมให้คุณแน่นอนอ่ะ ทีนี้เราจะมา step ที่2กันนะครับ ใน step ที่2นี้เราจะใช้M468 นะครับหรือว่าปืนตระกูล AR15 นะครับอย่างที่ JOHN WICK ใช้ในภาคที่2นะครับ ที่ JOHN WICK ใช้สู้กันในใต้ดินนะครับ ถ้าจำได้ ไปลุยดีกว่า ตัวนี้นะครับเฮ้ยจ่อ เรียบร้อย ทีนี้ก็ต้องยิงไฟนะครับเพื่อเป็นการล่อศัตรูมา มีจริงด้วยครับเร่งเสียงมันร้องอยู่ รอครับรอครับรอมันเดินมาอย่างใจเย็น เห็นไฟเห็นแสงไฟฉายละ2ตัวครับ ยิงยิงเรียบร้อย ทีนี้ปิดไฟ เช็ค มีไหม เคลียร์โอเค สำหรับแม็ก ทีนี้ก็ต้องยิงไฟเป็นการ alert ศัตรูนะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกก็คือผมจะทำให้มัน fail มากที่สุดนะครับ เพื่อ เป็นการ simulate เอาเข้าไว้ว่าถ้าเราพลาดขึ้นมาเราจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันนี้คือแบบเราพลาดแบบไม่ได้ตั้งใจแบบว่ายิงไฟขึ้นมาแล้วมันแผลแตกขึ้นมานะครับ ยิงไฟ แต่ว่ามันไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าเราอยู่นอกรัศมีนะครับ มันจะไม่รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนครับ เพราะงั้นไม่เป็นไร มีชื่อในตัวหนึ่งนะครับ เห็นศพแล้วใช่ไหมเห็นศพแล้วใช่ไหมเฮ้ย หลังแหวนก็ให้ ต่อไปครับ ไงต่อปีนไป หาอีก14ตัวครับถือว่าเยอะมากๆเพราะว่าถ้าเรา alert ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเรียกกำลังเสริมมานะครับตามกฎของเกมนี้นะ ยิงไฟตรงนี้ครับ เป็นการล่อศัตรู โอเคมีตรงนี้ด้วยครับ ยิงไฟดิ เตรียมระเบิดครับ ดูซิว่ามันสนใจไหมเอ๊ะไม่สนใจว่ะ <laughs> ทีนี้มึงโง่ซะจริงนะพวกมึงเนี่ย ดูซิว่ามีอะไรยิงไฟครับ โอเค ยิงไฟตรงนี้ด้วย เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยครับ โอเคโอ้โหเพียบเลยว่ะ เพียบเลยนะพวกมึงเนี่ยเพียบเลยนะเพียบเลยนะ ทำไมมันตายก็ตัวเดียววะ <laughs> รอครับรอ ทีนี้ก็รอไป ดูซิว่าไปทางไหนบ้างศัตรู ให้ดูมุมเป็นศัตรูให้ดีนะครับว่ามันไปซ้ายหรือขวา ตรงนี้มายิงแม่งครับ ยิงแม่งไปโอเค ไปปีนป่ายครับ มีตัวนี้ตัวหนึ่ง ไอชิ้นนี้ตัวข้างหลังด้วยนะครับระวังด้วย มาตัวนี้ครับ ไม่น่าเห็น เรียบร้อยโอ้ น่าจะรู้แล้วครับรู้ตำแหน่งแล้วย้ายที่ครับ ถ้ามันรู้ตำแหน่งเราก็ย้ายที่ครับ รอ ดูซิว่ามันจะรวมตัวกันหลายตัวไหมถ้าเกิดว่ารวมหลายตัวมันจะได้ระเบิดทีเดียวเลยนะครับเหมือน part แรกนะครับ ใช้ AR15 เอ๊ะเหมือนว่ามันจะไม่มีตัวนะ ได้มาเฮ้ย เรียบร้อย เรียบร้อยนะ เหลือ8ตัวละ มันน่าจะเห็นศพแล้วนะ รอ ทีนี้รอเฮ้ยมีตัวที่ตัวนึงด้วยวะ โอเค เฮ้ยโอ้โหโอ้โหนี่เห็นไหม หลบครับหลบหลบเร็วเฮ้ย หลบไปหลบไป reload อีก reload อีก ไประเบิดครับไป โอ้มีตัวนี้ด้วยโอเคมามามา มาสัตว์มา ยิงหน้า เฮ้ย โอ้โหเกือบเกือบเกือบ หลบครับหลบให้ดีหลบให้ดี ตรงนี้มีไหมวะ มีครับมี ยิงแม่งเลยโอเค ไป หลบครับ กระโดดลงไป มันไม่น่ารู้มันไม่น่ารู้ เห็นไหมผมบอกแล้วว่าต้องระวังให้ดีระวังหลังให้ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณโดนจับไต่ได้ด้านข้างหลังเหมือนเมื่อกี้เนี่ย ให้คุณทำการยิงตัวด้านหน้าทันทีนะครับ แล้วก็ทำการวิ่งหนีตรงนั้นทันทีครับ มันจะได้สับสนนะครับ ว่าเราไปทางไหนอะไรประมาณนี้ เห็นไหมผมรอดมาได้ละ ง่ายๆนิดเดียวครับ <laughs> คือว่ามัน sloppy พอสมควรนะ แต่ว่านั่นแหละ คือวิธีแห่ง JOHN WICK เฮ้ยมึงอะ ย่อ อีกสองตัวครับ อยู่ด้านบนนั้น ทีนี้เราต้องจัดการอีกสองตัว สิว่ามันอยู่ตรงไหน JOHN WICK ปาระเบิดใส่เลยครับ JOHN WICK เฮ้ยย่อ ปาเข้าให้เรียบร้อย ผ่านภารกิจ ต่อไป next chapter next chapter ผมจะเปลี่ยนเป็นลูกซองแทนนะครับ ผมขอเปลี่ยนเป็น Mossberg 500 แล้วกัน เพราะว่าเป็นแบบลำกล้องมันสั้นดี กระทัดรัดนะครับ ใช้เป็นกำลังเสริมเฉยๆไม่มีอะไร ทีนี้ก็ต้องเปิดประตูไป ดูครับ เช็ค เคลียร์ ปิดไฟ โอเคศัตรูเห็นนะครับ มา เฮ้ what's up dude ยิงนี้ด้วยครับ ปิดไฟด้วย เป็นภารกิจเป็นกฎระเบียบต้องปิดไฟทุกครั้ง ยิงไฟด้วยครับ เป็นการเซตแผนที่นะครับ เพื่อ มันอยู่ในจุด เพื่อให้เราอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่ดีที่สุดนะครับ โอเค ตรงนี้ ยิงแม่งเลย ตอนนี้ผมขอใช้ปืนพกเป็นหลักนะครับ เพราะว่ามันจะได้สะดวกมากขึ้น ปิดไฟด้วย ปีนด้วยเพื่อนปีนไป โอเค มีสองตัวตรงนี้นะ ยิงแม่งเลย แล้วก็เดฟอร์บ๊อบเฮ้ยย่อ หักคอแม่ง โอเค เห็นแล้วยัง โอ้โห มึงเห็นแล้วก็ไม่สนใจเนี่ยนะ <laughs> มึงเป็นทหารภาษาอะไรวะ ให้ตายสิ ยิงแม่งเลยละกัน เดี๋ยวผมจะฆ่าไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เพราะว่า ผมจะทำการ stealth แตกอีกทีหนึ่ง แต่ผมขอเคลียร์ก่อน อย่างแรกเลยนะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะ stealth ห่วยแค่ไหนนะครับ ขอให้คุณเคลียร์พื้นที่ก่อน การเคลียร์พื้นที่เป็นสิ่งที่ดีครับ ผมหมายถึงว่าเราต้องปิดไฟแบบปิดไฟท่วมท้นเลยนะครับ เพื่อให้ศัตรูมันมองยากนะครับ มันจะได้มองเราไม่เห็นได้ง่ายๆ ปิดไฟ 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 เดี๋ยวเราจะทำการ stealth แตกนะครับ แบบว่าคุณแบบเผื่อว่าอยู่ดีๆคุณก็แบบลั่นปืนใส่อะไรอย่างงี้นะครับ เต็มลูกซองไปเลยครับ แล้วดูซิว่าเราทำอะไรได้บ้าง ปิดไฟตรงนี้สิ โอเคมีชื่อนี่ตัว1 2 3ตัวตรงนี้ รอวัน2ตัวมานี่ครับจะได้ไม่ เสียเวลานี่ครับ ย้ายที่ครับย้ายที่ทันที ย้ายที่ทันทีครับไปโอเคตัวนี้มันเกิดมาตรงนี้นะครับ เฮ้ยเจ้า จัดการอย่างรวดเร็ว จัดการอย่างรวดเร็วตรงนี้ด้วยครับตรงนี้ด้วยเฮ้ยเจ้า เฮ้ยมึงอะ โอเคมันรู้แล้วครับ ย้ายที่ โอ้เสียงอยู่ข้างล่างว่ะ โอเคครับ เสียงมันอยู่ข้างล่าง ใช่จริงด้วยโอเค อยู่ตรงนั้นว่ะโอเค ผมอ้อมไปก่อนดีกว่าครับอ้อมหลังครับการที่จะฆ่าศัตรูได้ดีนั้นเราต้องอ้อมหลัง นะครับแบบว่าเราต้องรู้ไต่มันให้ได้ จับไป เฮดปัดแล้วก็ตามด้วยปืน จับไป เรียบร้อย โอเคมีตรงนี้นะครับ ไปเฮ้ย ดูซิมีใครบ้าง โอเคมีตรงนี้นะครับ ไป เฮ้ย ผ่านท้ายปืนซะ มีใครไหมกระโดดไปดิ ดูซิว่ามีหรือเปล่า โอเคมี3ตัวตรงนี้นะครับอีก3ตัวอยู่ไหนนั้นเราไม่สามารถทราบได้งั้นยิงไฟไปก่อนครับ ให้เป็นยุทธศาสตร์ของเรา โอเคมีตรงด้านหลังด้วยนะครับปิดไฟมา อยู่ไหนวะ โอเคอยู่ตรงนี้นะครับ ไป อ้อมหลังครับ อ้อมหลังแล้วก็เฮ้ย ผ่านท้ายเข้าที่ด้านหลัง โอเค ทีนี้เราต้องอีก5ตัวด้วยกันเฮ้ย ไม่ทันสังเกตนะครับ เห็นไหมผมบอกว่าแล้วว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ทันสังเกตแล้วก็พลาดแบบอย่างเมื่อกี้นี้นะครับให้ทำการยิงด้านหน้าทันทีครับ เพื่อให้เราก้าวหน้ามันได้ยิงมันด้วยครับ ยิงแม่งเลยเหลือ2ตัวโอเค ทีนี้เราต้องลงล่างครับ มันจะได้รู้ว่าเราอยู่ด้านบนแต่ว่าเราหยุดลงมาแล้วนะครับ เรียบร้อย เช่นนี้2ตัวมาย้ายไปอีกฝั่งหนึ่ง โอเคมีตัวด้านบนด้านล่างนะครับไป ตอนนี้มันบอกว่ามันจะอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับเพราะงั้นก็สบายกูละ <laughs> สบายกูละครับ โอเคไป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 เฮ้ยเยอะ เฮ้ยเยอะ ไปครับไปครับ ไปเฮ้ยเยอะเฮ้ยเยอะ โอ้โอ้โอ้โอเคโอเคมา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  มาเหลือตัวนึงนะครับเดี๋ยวตัวเดียวเท่านั้น ไปเฮ้ยไปเล่นข้างล่างดิไปเล่นกับรากมะม่วงไป <laughs> เรียบร้อยครับ stage 3เคลียร์ ถ้าไปต่อไป บอกเลยว่าเป็น stage ที่ยากมากนะครับ เพราะงั้นนี่เตรียมตัวให้ดี ตั้งสติครับ อย่างที่ผมบอกก็คือการตั้งสตินั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ว่าเพราะว่ามันทำให้คุณเนี่ยรับรู้สิ่งรอบข้างได้ดีขึ้นจะได้ตื่นตัวได้ดี ผมขอใช้เป็นปืน FAMAS G2 แล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นปืนไรเฟิลที่ใช้งานในอาคารได้ดีนะครับลำกล้องสั้นและกระทัดรัดนะครับ ไปปิดไฟสิ ตรวจห้อง มีตัวหนึ่งตรงนี้ มีไหม ไม่มีนะครับ ยิงแม่งเลยแล้วกัน ปิดไฟครับ โอเคมันรู้แล้วครับมันนี่สิตีเมื่อกี้นี้นะครับ ได้มายิงแม่งเลย โอเคมีตรงนี้ ยิงแม่งเลย รู้ตัวมันรู้ตัวมันรู้ตัวเหรอสัตว์มา รู้ตัวใช่ไหม มาดิ มาดิเพื่อน ไปยิง ตัวนี้ด้วยครับ เรียบร้อย เราก็ต้องสร้างยุทธศาสตร์เหมือนเดิมนะครับอย่างที่ผมบอกคือต้องสร้างยุทธศาสตร์เข้าไว้ ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวทุย คนละเรื่องกัน หมายถึงว่า มันทำให้เรางานสะดวกขึ้นนะครับ ไปปิดป้อมปืนได้นะครับ อย่างที่ผมบอกในเบสิกคือต้องปิด ป้อมปืนให้ดี เจอเครื่องเมื่อไหร่แล้วก็ปิดทันทีเพราะว่ามันทำให้งานเราสะดวกขึ้นนะครับ ปิดไฟซะ จะได้ประหยัดพลังงานนะครับนี่กูช่วยโลกอยู่เนี่ย <laughs> ปิดไฟปิดไฟ เหลือ5ตัวครับตรงนี้แต่เดี๋ยวมันก็เหลือเยอะแล้วล่ะเพราะว่าเราจะทำการ stealth แตกนะครับ ปิดไฟ ปิดไฟตรงนี้ ปิดไฟครับ โอเคมันได้ยินเสียงแล้วครับ รอมันมาตรวจสอบตรงนี้ครับ มันได้ยินเสียงไฟแตก เห็นไหมเห็นมือมานะ <laughs> บังเลยแล้วกันมันบักครับ โอเคมัน alert แล้วครับ มันจะทำการลาดตระเวนแล้วนะครับอยู่ในสถานะลาดตระเวน ทีนี้เราก็ต้องใช้กล้องสอดใต้ประตูไปนะครับเพื่อดูจำนวนศัตรูว่ามีกี่ตัว3ตัวตรงนี้โอเค เยอะๆ ไปเตรียมระเบิดครับ Flame Breaching เตรียมระเบิดPositivity Mines แล้วก็โหตรงนี้จะพอแตกจะพอแตก
Your way. Prepare yourself.
จะพอแตก
Gotta be here somewhere.
โอ้โหเตรียมระเบิดดิสัตว์ เตรียมระเบิดไว้เลยแล้วกัน ปิดไฟครับ โอ้ ยิงแม่งเลยด้วยกันโอเค ปิดไฟสร้างยุทธศาสตร์ครับ โอเคมาตรงนี้ ยิงแม่งเลย ยิงไฟครับ ตอนนี้อาจจะเสียเวลาหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยครับแต่ว่ามันเป็นจุดที่ดีมากๆนะครับเป็นข้อเหล็กเลยแหละ เพราะงั้นนี่คุณต้องยอมเสียเวลาสักหน่อยนะครับเพื่อเป็นการสร้างสถานการณ์ ให้คุณได้เปรียบมากที่สุดนะครับ โอเคผมว่าน่าจะพอละไป ข้ามมันเลยดีกว่า โอเคมันอยู่ข้างในนะครับกำลังเสริมมาละ8ตัวด้วยกัน โอ้มีตัวนี้1ตัวกับด้านหลังอีก2ตัวโอเคมีไหม มีตรงนี้ด้วยโอเค โอ้โอ้โอเคมาเฮ้ยเจ้า มีไหมมีไหม หันหลังไปเยี่ยม เยี่ยมมากเลยเพื่อน ไปเฮ้ยเจ้า แม่ปืนมันเล็กกระทักรัดดีนะครับ ถือว่าสะดวกโคตรๆเฮ้ยมึงอะเฮ้ยเจ้า โดนหลังเขาให้2ตัวตรงนี้นะครับ ผมไม่มีระเบิดแล้วเพราะงั้นต้องระวังให้ดี เราจำกัด เรื่องอุปกรณ์นะครับตอนนี้ ไป เฮ้ย เห็นกูเหรอเห็นกูเหรอเห็นกูเหรอ โอเค ไป โอ้มี2ตัวตรงนี้3ตัวด้านบนโอเค ได้ ยิงไปครับยิงไปยิงไป ย้ายสถานที่ครับย้ายตำแหน่ง ย้ายตำแหน่งครับเป้าหลังมัน และอย่าลืมนะครับที่อย่าลืมที่จะยิงขาครับยิงขาเฮ้ยเจ้าเอาตายแล้วเหรอโอเค ยิงขาก็ตายนะครับ อ่ะแล้วก็อย่าลืมยิงหัวนะครับ ความชัวร์ย้ำความชัวร์สไตล์JOHN WICK ต้องย้ำตรงหัว double tap โอเคมันน่าจะอยู่ตั้งหลังประตูนี้นะครับ เปิดประตูเฮ้ยเจ้า โอเคมันย้ายที่ละ เราอ้อมไปครับ โอเคโอเคอ้อมหลังไปแล้วก็ เฮ้ยเจ้า ปาบปาบ เรียบร้อยครับ ผ่าน stage 4เรียบร้อยเรียบร้อย ทีนี้ก็ stage ต่อไปเป็น stage สุดท้ายแล้วนะครับ ทีนี้ผมขอเปลี่ยนปืนแป๊บหนึ่งนะครับ ขอเปลี่ยนเป็นลูกซองนะขอเปลี่ยนเป็นลูกซองเป็น Benelli M3 นะครับ เหมือนที่JOHN WICK ใช้ในภาค 2 และภาค 3 แต่ว่าของ JOHN WICK เขาจะใช้ M4 กับ M2 นะครับ อันนี้เป็น M3 เป็นแบบว่าระบบปั๊ม action เพราะงั้นก็มันจะไม่ full auto เหมือนกับที่เราเห็นในหนังหรอก เช็คสิเคลียร์โอเค ไป ไม่มีนะครับปิดไฟ ศัตรูมาแล้วครับ รอ รอครับ ยิงแม่นแล้วกัน มาสิมาเลยมาเลย ไปรอครับ รอเครื่องสแกน เฮ้ยชิบหาย โอ้เกือบเกือบเกือบ จริงมันก็ต้อง alert อยู่แล้วปะ <laughs> แต่ว่าผมขอโทษทีครับเพราะว่ามันติดนิสัยไปด้วย <laughs> แต่ช่างมันแล้วกัน ก่อนที่เราจะบูนะครับเราต้องวางแผนดีๆก่อนนะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็บูเลยอะไรอย่างนี้นะครับ อย่างน้อยเนี่ยคุณต้องรู้พื้นฐานก่อนว่าเราต้องไป จุดที่ปลอดภัยก่อนนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ในจุดอันตรายแล้วเนี่ยมันก็หนีไม่ได้นะครับตายตรงนั้นนั่นแหละ <laughs> หนีไม่ได้ตายสถานเดียวเพราะงั้นคุณต้องวางแผนก่อนที่จะบูนะครับ นี่เราก็ต้องไปตรงนั้นให้ได้นะครับจุดตรงนั้น ไปปีนป่ายไป และจากที่ผมแนะนำเมื่อตอน basic นะครับคลิป basic ที่ผมทำไว้คือต้องอย่าไปทางตรงเด็ดขาดนะครับให้อ้อมมาจากที่ผมทำเห็นไหม ตามนี้นะครับ มีตัวหนึ่งด้วยโอเค เฮ้ยบริษัทดู เฮ้ยจ่อ ถีบแม่ง ไป ยิงครับยิงแม่งเลยและยิงระเบิดไป เรียบร้อยครับ สเตลแตกนะครับ มีจุดเกิดด้วยยิงจุดเกิดเลยละกันกูดักจุดเกิดได้แหละผมขอ มีบอกเทคนิคอะไรบางอย่างนะครับคือต้องดักจุดเกิดนะครับ ถือว่าเป็นจุดที่ดีเลยนะแบบว่าดักจุดเกิดอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีระเบิดเยอะๆเนี่ยคุณก็วางกับดักระเบิดขังไว้ตรงนี้เลยก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะ save ไว้ดีกว่าเพราะว่าโหมดนี้ ระเบิดมีจำกัดนะครับ ไปมันน่าจะมีคนเกิดแล้วล่ะ <laughs> คุมกำเนิดแล้วเรียบร้อย โอเคไปยิงไฟครับ เพื่อความเนียนและผมบอกก่อนนะครับก่อนที่จะจบนี่ผมได้ทำโหมด realistic ไว้นะครับเป็นโหมดยากสุด AI ความฉลาดมันจะได้เท่าเทียมกับเกมอื่นๆนะครับให้ได้มากที่สุดอะใกล้เคียงที่สุดอะไรประมาณนี้แต่ AI ในที่ผมเห็นมันก็อาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าความที่มันเป็นเกมเก่าแล้วนะครับ AI มันอาจจะอะไรบ้างนะครับ ก็ทำใจนะ <laughs> เป็นระเบิดไปดีกว่า เป็น possibility mine เฮ้ยตอนนี้วางหมูเลย ระเบิดเลยจัดไป นั่งก่อน
We've got a hostile in the area. Find him!
โอ้รอก่อนรอก่อนเฮ้ยเจ้า อะไรมันเนี่ย what the fuck ไปหลบก่อน โอ้ จุดอันตรายแล้วครับถ้าเราอยู่จุดอันตรายให้รีบหนีนะครับ โอเค ยิงไม่เลย ยิงเลยครับ ดูสิว่าหันไปทางไหน โอเคหันหลัง มาทางนี้ด้วยโอ้โหจะเคเยอะสัส มา โอ้เยอะอย่างนี้เยอะอย่างนี้ครับ มาไหมมาไหม มาเยอะๆไหม อะไรวะมาแค่นี้เหรอช่างแม่งปาไปเลยแล้วกัน ปาแม่งเลย ตรงนั้นไม่ตายได้ไงวะบ้าบอชิบหายเลย โอเคมันรู้แล้วครับย้ายที่ย้ายตำแหน่งเฮ้ย เมื่อกี้นี่มันรู้ตำแหน่งเราครับ นี่ไงเห็นไหม มาแล้วดูการเคลื่อนไหวมันครับ โอเคมันเลิกหาแล้ว ไม่ใช่เลิกหาสิมันเลิกอารมณ์แล้วครับมันหาตอนนี้อยู่ในขั้นตอนลาดตระเวนเฮ้ย มีไฟซะ สิว่ามีใครบ้างตรงนี้ ผมอยากที่จะเฮ้ย mark ไว้ก่อนดีกว่าผมอยากที่จะปิดป้อมปืนไปก่อนนะครับ จะได้เดินสะดวก โอเคไปคุณเห็นไหมป้อมปืนอยู่ตรงนี้ รอกันครับไป โอเค ยิงระเบิดด้วยครับเพื่อเรียกร้องความสนใจ โอเคปิดซะเป็นการขยับขวัญศัตรูนะครับ เรียบร้อย มันอาจจะเป็นแบบว่าเป็นสไตล์ที่มันไม่ได้JOHN WICK หรูหราแล้วนะครับเพราะว่าด้วยความที่จำกัดของเกมแล้วก็ด้วยความที่คนผู้เล่นใหม่อาจจะแบบว่าทำอะไรแม่นปืนอะไรแบบนี้แบบJOHN WICK ก็คงไม่ใช่นะครับ เพราะงั้นก็ ทำให้ได้มากที่สุด โอเคมาเฮ้ย อันนี้คือดีที่สุดแล้วครับมีระเบิดรีบไม้นะครับเต็มไว้4ตัวตรงนี้โอเค ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลยแล้วกันยิงแม่งเลยแล้วกันหุย ยิงขายิงหัวโอเค ตามสไตล์JOHN WICK เราซิว่ามันนำไปทางไหน เอาตรงนะปาระเบิดแม่งเลยแล้วกัน เฮ้ยมึงอะ What's up dude เอ้าอะไรวะระเบิดติดอีก ยิงแม่งเลยแล้วกันล่อเป็นการล่อ ชะแม่งกูล่อเลย เต็มลูกซองครับ เต็มลูกซอง และยิงแม่งเลยยิงให้ล้มครับแล้วก็เฮ้ย สกัดไว้สกัดการเคลื่อนไหว โอเค มีปืนล่อ รู้สึกว่ามันอยู่จุดเกิดนะอีก2ตัว ไปหามันดีกว่าครับ เป็นล่อมันเลยดีกว่า เราจะได้จบงานนี้นะครับจบงาน จบภารกิจไปเห็นแสงไฟฉายแล้วเห็นแสงไฟฉายแล้ว มาเฮ้ย เฮ้ย what's up dude ปาบเข้าไป ยิงแม่งเลยยิงให้ล้มแล้วก็ปาบเข้าให้เรียบร้อยครับ เสร็จภารกิจ Mission accomplished เสร็จแล้วนะครับสำหรับภารกิจนี้นะครับก็เป็นไงบ้างครับทุกคนกับคลิปสอนเทคนิคการ stealth ผสมกับ action นะครับ stealth assault นั่นเองหรือเรียกกันสั้นๆว่าเทคนิคJOHN WICK นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็เอามาทำตามสำหรับเกมอื่นได้เลยนะครับเอามาใช้ได้เลย 100% ผมเชื่อว่ามันทำได้ อาจจะมีข้อจำกัดอะไรบ้างแต่ว่าคุณสามารถนำทริคเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ในเกมต่างๆได้นะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนนะครับ ก็ผมก็ไม่มีอะไรมากครับก็ถือว่าเป็นการฉลองครบ100คลิปนะครับในช่องของผมนะอันนี้เป็นคลิปที่100แล้วนะครับต้องขอขอบคุณจริงนะครับสำหรับทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปได้นะครับและจะพัฒนาผลงานต่อไปนะครับเพื่อให้ช่องนั้นเติบโตให้ได้มากที่สุด นะจะได้เป็นสื่อบันเทิงแล้วก็อะไรต่างๆให้ทุกคนเนี่ยได้สนุกไปกับมันนะครับ ให้จะได้รู้ว่าเกมนี้มันมีความหมายแล้วก็ มันให้อะไรเราได้มากกว่าการที่บันเทิงกับเราสอนอะไรต่างๆนานานะครับ ผมขอไปทำOutlast ต่อดีกว่านะครับ DLC นะยังไงก็ถ้าเกิดว่าผมสอนห่วยหรือว่าสอนไม่ดีนะครับสามารถ comment section ด้านล่างได้เลยนะครับบอกผมได้เลยนะครับว่าผมสอนควรจะสอนยังไงควรจะเป็นบ้านยังไงเสียงผมอาจจะแบบ <laughs> ผมอาจจะแบบว่าสอนไม่พูดอะไรติดติดขัดสักหน่อยนะครับเพราะว่าผมก็นะ <laughs> ก็ข้อมือใหม่สำหรับช่องนะครับการทำช่องแบบนี้ผมก็พัฒนากันไปเรื่อยๆนะครับก็หวังว่าทุกคนจะไม่รำคาญจนเกินไปนะครับก็บอกกันได้บอกในคอมเมนต์ได้ผมอ่านหมดทุกคอมเมนต์นะผมบอกไว้ก่อนเลยวิจารณ์กันได้ครับยังไงก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่เกมหน้านะผมนะสวัสดีครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเจอกันลาก่อน